วันนี้ครับผมมีสุดยอดหูฟังไร้สายและเครื่องเล่นเพลงจาก fiio ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปมาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันกับ fiio eh3 nc หูฟัง full size ไร้สายกับเครื่องเล่นเพลง M11 Pro มาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้สนับสนุนโดย ร้านหูฟังโฮลิไซคิดถึงหูฟังคิดถึงโฮลิไซเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อหูฟังและเครื่องเล่นเพลงคุณภาพได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ครับถือว่าได้ว่าเป็นเทปแมทจับคู่เลยก็ว่าได้ กับสุดยอดหูฟังไร้สายจากทาง fiio และสุดยอดเครื่องเล่นเพลงตัวท็อปของทาง fiio เองมาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มต้นกันเลยครับกับ fiio M11 Pro เครื่องเล่นเพลง Android Player ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของทาง fiio เขานะครับ ด้วยชิป DAC ที่ให้มาครับเป็น AK4497EQ 2 ตัวเป็น Duo นะครับ และ DAC ครับเป็น thx aaa 78 ในส่วนของสเปคการใช้งานของเจ้า M11 Pro ครับ ตัว Player ครับเป็น Android 8.0 นะครับ รองรับ Bluetooth 5.0 LDAC รองรับการใช้งานแบบ Wi-Fi aptX aptX แบบ HD RAM เป็น3 GB ROM ที่ให้มาจะอยู่ที่ 64 GB นะครับ รองรับ micro SD card ได้สูงสุดถึง2 TB เลยทีเดียว และที่สำคัญครับ M11 Pro ตัวนี้ครับ รองรับช่องสัญญาณได้แบบครบเลยทีเดียว 2.5 3.5 และ 4.4 เรียกได้ว่าตัวเดียวจบทุกชุดหูฟังนะครับ แถมการเชื่อมต่อจะเป็นแบบ Type C ทั้งชาร์จทั้งโอนไฟล์นะครับ สามารถทำได้แบบง่ายๆเลยทีเดียว มาดูในส่วนของชุดหูฟัง eh3 nc ของ fiio กันครับ แพ็กเกจกล่องที่ใส่หูฟังที่ทาง fiio ให้มาครับ เป็นกล่องหนังอย่างดีเลยครับ เห็นไหมครับว่าแพ็กเกจเนี่ยครับซีลผิวนี่เรียบหรูนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับจะมีเหมือนเป็นผ้าบุอะครับ เอาไว้สำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆ ได้เวลาเราพกไปใช้นะครับ กล่องครับจะเป็นลักษณะแบบซิปเปิดนะครับ เมื่อเราเปิดออกมาครับ เราก็จะเจอหูฟังไอ้เจ้าตัว EH3 ตัวนี้ครับอยู่ด้านในนะครับ อุปกรณ์เสริมที่ทาง fiio ให้มาครับ ก็จะมีสาย Type C นะครับ กับสาย 3.5 to 3.5 เพื่อให้เราเสียบกับ player เวลาเราไม่ได้ใช้สัญญาณบลูทูธนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูลักษณะการใช้งานของปุ่มต่างๆกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันรอบๆของเจ้าหูฟัง eh3 nc กันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อแกะออกจากกล่องครับ ข้อพับของตัวหูฟังครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ วัสดุนี้เรียกได้ว่าคุณภาพดีทนทานกับการใช้งานนะครับผม ตัวหูฟังครับจะบุด้วยหนังอย่างดีนะครับรองด้วยฟองน้ำอย่างนุ่มมากๆเลย แบ่งข้างข้างในครับ LR หรือซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนนะครับ มาดูในส่วนของทางฝั่งตัว control ครับ control ของปุ่มครับ จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ตรงกลางจะเป็นปุ่มฟังก์ชันครับสำหรับรับสายเล่นเพลงหยุดเพลงนะครับผม ถัดมาจะเป็นรู 3.5 ครับสำหรับเอาไว้เสียบเข้ากับเครื่องเล่นเพลงนะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้บลูทูธ ถัดต่อมาครับจะเป็นปุ่มที่เป็นปุ่มสำหรับตัดเสียงรบกวนนะครับ หรือ ANC นั่นเองอ่ะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดสัญญาณบลูทูธนะครับสำหรับใช้งาน อีกฝั่งหนึ่งครับจะเป็นในส่วนของพอร์ต Type C นะครับ เอาไว้สำหรับชาร์จไฟ เรียกได้ว่าครับมาครบทุกฟังก์ชันในการใช้งานเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการใช้งาน sync บลูทูธเป็นยังไงกันบ้าง ไม่ยากครับมาลองดูกันเลย มาดูในส่วนของการส่งสัญญาณบลูทูธกันบ้างครับ ก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม on นะครับผม กด on ค้างไว้ครับ จากนั้นครับนี่ครับ กด on ค้างไว้ มันก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับผม ไฟเป็นการแสดงสถานะครับ จากนั้นครับ เปิดเจ้าตัว player ที่เราจะเล่นขึ้นมาครับ ไปที่บลูทูธนะครับผม เมื่อเปิดบลูทูธขึ้นมาครับ ให้เราทำการ sync บลูทูธนะครับ เข้ากับสัญญาณ ตอนนี้มันกำลังหาอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราหาสัญญาณไม่เจอครับ ให้กดปุ่มตัว Play ครับหนึ่งครั้งค้างไว้ครับ สักพักมันจะขึ้นไฟแดงแบบนี้นะครับผม แล้วรอสัญญาณครับ ให้มันแพ้อีกทีหนึ่ง เมื่อเราเจอสัญญาณตัว EH3 ครับ กดครับ ท่านี้ครับ ตัวมันก็จะสามารถทำการแพ้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ถือว่าใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่ได้ลองจับคู่ระหว่าง fiio M11 Pro กับเจ้า eh3 nc ครับ ถือได้ว่าลงตัวกันเลยทีเดียวนะครับ จากที่ฟังมาครับ Soundstage ออกมาในระดับกลางๆ ออกไปทางกว้างนิดนึงนะครับ เสียงแหลมให้รายละเอียดที่ละเอียดดีครับ เบสให้ Impact ที่ดี ฟังสนุกนะครับ ในส่วนของราคาจัดจำหน่ายครับ ทาง Holisai ได้จัดจำหน่าย M11 Pro ไว้ในราคา 11,990 บาท ในส่วนของ eh3 nc ครับ ทาง Horizon ได้จัดจำหน่ายไว้ที่ 6,490 บาทครับ ยังไงครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใน description ของเทปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามเทปการ review ในครั้งนี้นะครับ ส่วนการ review ครั้งต่อไปจะมีอะไรมาให้เพื่อนได้ทำความรู้จักกันบ้าง โปรดติดตามนะครับอ๋ออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับการ review ในเทปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ในการ review ครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ